ครับผมกรร้าน KN เจลบัสเตอร์นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวอ่า เอ็ม สี่ ของ FJ นะครับ พอดีช่องเก่าก็ติดแดงแล้วก็อีกช่องนึงก็ปลิวแบบงงๆครับอ่ะไม่เป็นไรผมสู้ชีวิตต่อไป เข้าเรื่องกันครับ นี่ก็จะเป็นอ่า เอ็ม สี่ ของอ่า FJ นะครับ ก็ตัวนี้เป็น เอ็ม สี่ Blowback ที่ราคาน่าจะถูกกว่าชาวบ้านชาวช่องแล้วแหละครับในบรรดา เอ็ม สี่ ที่มีระบบ blowback เนาะแต่ผมชอบของ FJ นะ เพราะว่า FJ เนี่ยเป็นเจลไฟฟ้าที่แบบเป็นชุดเกียร์ที่ให้มาแบบครบครบเครื่องอ่ะก็คือเป็นเฟืองโลหะ เฟืองโลหะมั่งอะไรเงี้ยก็คือเราไม่ต้องไปเปลี่ยนอ่ะแค่แต่งแรงอย่างเดียวก็พอครับ ก็ตัวปืนก็จะเป็นวัสดุอ่าไนลอนนะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะ แล้วก็เป็นแมกกาซีนไฟฟ้าครับ มีระบบเรียกกระสุน โอเค เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันก็ใส่วิธีใส่แบตก่อนนะครับ อย่างแรกก็คือดึงพานท้ายออกนะครับ <coughs> แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ลงไปในนี้นะครับ หยอดลงไปแล้วก็ดูให้ถูกเงี้ยงนะครับ นี่นะครับ ถูกเงี้ยงปุ๊บใส่ให้ให้เงี้ยงมันล็อกกันนะครับ แล้วเราก็อ่าทับสายให้มันดีๆนะครับ พยายามทำให้มันตรงๆนะครับ แล้วก็ยัดพานท้ายเข้าไปนะครับ โอเค แล้วทีนี้ก็จะมีโหมดนะครับ มี safe นะครับ คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือคือ semi นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น auto นี่ มีแรง recoil นะ ผมชอบนะ FJ มันยิงแล้วมันมันมันมีแรง recoil ดีอ่ะ โอเค แมกกาซีนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย วิธีใส่กระสุนนะครับ เปิดฝาท้ายนะครับ แล้วก็เทกระสุนลงไป อันนี้ผมใช้กระสุนแบบเกรดดีนะ เป็นแบบกระสุนดีๆเลยอ่ะ ก็คือแข็งพิเศษ ก็จะสามารถทำให้ยิงแม่นขึ้นครับ ข้อดีของกระสุนดีแข็งนะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับ นี่เลยลูกเจล โอเคนะ เพื่อนๆก็ใครที่พอจะเล่นเจลก็พอจะรู้จักเนาะว่าเจลเป็นยังไง โอเคครับ ใส่แม็กเสร็จใช่ไหม เรียกกระสุนครับ นี่ครับ พอปล่อย อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นระบบ blowback นะครับ เพื่อนๆสังเกต นี่ ไอ้ตรงเนี้ยที่มันขยับได้เนี่ยเขาเรียกระบบ blowback โอเค ไปก็เดี๋ยวเรา test เอช พี เอส กันว่าตัวนี้จะทำความแรงได้เท่าไหร่ โอเคนะครับ มาดู เอช พี เอส กันนะฮะว่าอ่า เอ็ม สี่ FJ จะทำได้เท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆ สองสี่สาม หนึ่งหกหกนี่ลูกแตกครับ สองสี่สี่ สองสี่หนึ่ง สองสี่หก ก็ประมาณนี้เลยครับ ต่อไปก็ test ยิงเป้ากันนะครับ กูแม่นนะเนี่ย กรณีลูกกระสุนถ้ามันไม่ขึ้นแสดงว่าลูกเราไม่ได้ขนาดนะครับ ถ้าเราแช่ได้ขนาดเนี่ยมันจะยิงลื่นๆเลย เนี่ยมีแรง recoil นะยิง รู้สึกได้อะผมรู้สึกได้ แรง recoil โคตรดีอะแบบ มันรู้สึกได้ว่ายิง แล้วมันมีถีบหน่อยๆได้ feel ครับ เพราะว่า ด้วยด้วยเฟืองที่เป็นโลหะด้วย แล้วก็มันยิงแล้วมันรู้สึกว่ามันมีเสียงที่แบบไม่เหมือนปืนพวกที่อ่า เป็นเฟืองไนลอน พวกนั้นจะลื่นเฉยๆแต่อันนี้จะยิงก็มีมีเสียงโลหะผสม แล้วเป้ากับอ่าตัวปลายกับศูนย์เล็งอ่ะ คือเราเล็งไปเนี่ยไม่ต่างกันมากนะ เหมือนจะเข้าวิถีกระสุนด้วย เนี่ยผมเล็งหัว โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ เอ็ม สี่ ของ เอฟ เจ เนาะ ก็เป็นแบรนด์ที่ผมชอบมากนะ เป็นค่ายอ่ะ เป็นค่ายที่ผมชอบมากอีกตัวหนึ่ง ที่ทำ เอ็ม เค แปด อ่ะ ก็ สุดยอดมากครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ